วัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยครับกับช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาอัปเดตความเคลื่อนไหวของทัพนักตบลูกยางสาวไทยในการเก็บตัวที่บราซิลกันครับ เพื่อเตรียมลุยสนามในอีก สองถึงสาม วันที่กำลังจะเกิดขึ้นครับสำหรับการลุยสนามที่สองของสาวไทย ซึ่งต้องบอกเลยว่าสนามนี้ถือเป็นสนามที่ค่อนข้างโหดจริงๆ เพราะสาวไทยของเราต้องเจอกับทีมหนักๆ แต่ถึงอย่างไรก็ยังคงมีลุ้นครับสำหรับทัพนักตบลูกยางสาวไทย ซึ่งคลิปนี้แอดมินก็มีโมเมนต์มิตรภาพน่ารักมาให้ได้รับชมรับฟังกันอีกแล้วครับ เป็นโมเมนต์ที่เตยหัตถยาบำรุงสุข สาวโตโยต้าจากลีกญี่ปุ่น ได้มาเจอกับแดเนียลคัตติโน นักกีฬาของสหรัฐอเมริกา เพื่อนร่วมทีมโตโยต้าของเตยในลีกญี่ปุ่นนั่นเองครับ เมื่อทั้งคู่ได้กลับมาพบกันก็มีหันหน้าทักทายกัน ก็อาจจะไม่ได้ทักทายกันมากมายเท่าไหร่ครับ เพราะว่าในขณะที่คัตติโน่ก็น่าจะเพิ่งซ้อมเสร็จครับ ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ที่อบอุ่นดีต่อใจอีกแล้วครับ เพื่อนรักจากทีมโตโยต้าต่างชาติได้มาพบกัน ไม่ว่าจะเป็นเตยหรือว่าคัตติโน่ เชื่อว่าในเกมวันที่เราพบกับสหรัฐอเมริกา เราได้เห็นโมเมนต์น่ารักของเตยคัตติโน่กันแบบจุใจกว่านี้แน่นอนครับ ก็สู้ๆครับสาวไทยสำหรับการแข่งขันสนามที่สองที่จะถึงนี้